ฮึ ศิษย์พี่โจหยวนคลั่ง ที่นี่ดูแล้วเป็นที่ที่ท่านเจิดจรัสที่สุด สถานการณ์ตอนนี้ของฉันไม่มีทางหนีแล้ว ที่จริง ชีวิตนี้ฉันอยากที่จะมอบให้กับคุณมากที่สุด แต่ว่าชีวิตมีเพียงแค่ชีวิตเดียวเท่านั้น ในเมื่ออยากได้ทั้งสองอย่าง พวกเจ้าก็ปรึกษากันเอาเองก็แล้วกัน น้อย ในเมื่อทุกคนไม่ลงมือ งั้นก็ให้ข้ามาเอาชีวิตเจ้า ออกไป เฮ้อชีวิตของฉูยวนเป็นของข้า ถ้าพวกแกไม่อยากตาย คนรู้ตัวก็ไสหัวไปให้พ้นหน้าของฉันซะ ศิษย์พี่โจ คำพูดนี้ช่างเย่อหยิ่งนัก ศิษย์พี่โจ อย่าเพิ่งรีบร้อนไป มีคนมากมายขนาดนี้ต้องการฆ่าฉูยวนต้องมีวิธีการแก้ไข พูดแบบนี้ พวกเจ้าคิดจะแย่งเนื้อหนังจากปากโจเฉินขวงอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ฆ่ามันเลย ฮึหยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉูยวนหนีไปแล้ว ฮะ ว่าไงนะ เฮ้ย หล่อจังเลย ตามไป จะปล่อยให้เขาหนีไปไม่ได้ ถึงแม้จะไม่ได้ดาบไร้เทียมทาน ข้าก็จะฆ่าเขาให้ได้ ทุกท่าน การต่อสู้ต่อไปนี้ ไม่ใช่ทางออกที่ดี พวกเราคว้าชูมิงไว้ก่อน จากนั้นค่อยแบ่งแยกออกเป็นผลแพ้ชนะกันตามความสามารถ ผู้ชนะจะได้เอาชีวิตของชูมิงไป พวกเจ้าคิดว่าเป็นอย่างไรบ้างล่ะ ได้สิ ข้าไม่มีปัญหาอยู่แล้ว คนพวกนี้ถึงแม้ว่าจะโดนฉันเล่นงาน แต่ก็ไม่ใช่คนโง่ สงสัยอีกไม่นานเดี๋ยวก็ตกลงกันแล้วตามมา ตอนนี้ฉันมีโอกาสหนีไปที่หุบเหวแห่งความลึกลับ แห่งดินแดนปีศาจเท่านั้น หมอนี่ก็มีความสามารถไม่เบา ใช้ประโยชน์จากศึกภายในของคนพวกนี้หนีออกมาได้ ไม่เพียงแต่มีความกล้าหาญเท่านั้นแต่ยังมีกลยุทธ์อยู่ในใจ ศิษย์เช่นนี้ไม่ได้เจอที่สำนักซวนเจี้ยนของเรามานานหลายปีแล้ว สำนักซวนเจี้ยน เออ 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 ผู้อาวุโสใหญ่ของสำนักนอกฉางจู ถูกมัดด้วยเชือกเทพเซียนอยู่ที่นี่เกือบครึ่งเดือนแล้ว ไม่นึกเลยว่าเขาจะสมรู้ร่วมคิดกับพวกที่อยู่ในหุบเหวแห่งความลึกลับแห่งดินแดนปีศาจ คิดไม่ถึงว่าเขาจะทรยศเผ่ามนุษย์และกลายเป็นสายลับ นี่เจ้ายังคงไม่รู้ ว่ากันว่าสำนักซวนเจี้ยนสำนักดาบวิเศษและสำนักอื่นๆของพวกเราตั้งประตูที่นี่ ที่จริงก็เพื่อปราบปรามความกลัวในหุบเหวแห่งความลึกลับของดินแดนปีศาจ การดำรงอยู่ของหุบเหวแห่งดินแดนปีศาจนั้น เพื่อที่จะบรรลุการปิดผนึก ก็มักจะนำสิ่งดีๆออกมาล่อลวงผู้บำเพ็ญเพียรในนิกาย คนบางคนต้านทานต่อความเย้ายวนไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นคนทรยศของเผ่ามนุษย์ ภายในห้อง เอ่อ ท ท ท่าน ข้ารู้อยู่แล้วว่าใต้เท้าไม่ทิ้งข้าไว้แน่ๆ โปรดช่วยข้าด้วยเถิด
ไม่ได้เรื่อง หลายปีมานี้ได้ประโยชน์จากฉันไม่น้อย ได้เป็นหัวหน้าใหญ่ในสำนักภายนอก สุดท้ายกลับถูกไปอู่เฉิงจับได้อย่างง่ายดาย ข้าจะเก็บเจ้าไว้จะมีประโยชน์อันใด
เถอะนายนายท่านโปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ข้ายังมีประโยชน์ข้ายังสามารถรับใช้เผ่าปีศาจได้
ตอนนี้ร่างกายของเจ้ายังมีประโยชน์อยู่
เฮ้อ
คิดซะว่าเป็นของไร้ประโยชน์ก็แล้วกัน
ฮ่า อ้าไม่นะ นายท่านไว้ชีวิตข้าด้วย ท่านหัวหน้าช่วยข้าด้วย โฮ่ ตะโกนอะไรนะ โดนเชือกเทพจับได้ยังไม่ทำตัวดีๆอยู่อีก เอ๊ะ เอ๊ะ เชือกเทพี เป็นอาวุธวิเศษที่เก่งกาจมาก น่าเสียดายที่ได้ประโยชน์กับข้า ฮ่าฮ่าฮ่า ย่อ มันเป็นไปได้อย่างไร เชือกเทพถูกทำลายแล้ว รีบรายงานหัวหน้านิกาย เอ๊ะเอ๊ะ อ้อ ชู ความรู้สึกที่ร่างกายนี้ไม่เลวเลย <laughs> ก่อนหน้านี้เหมือนว่าจอมตุนการฝึกของชาวญี่ปุ่นจะถูกเด็กที่ชื่อชูจือเซียวฆ่าตาย ยามนี้บรรดาชนชั้นสูงของสำนักซวนเจี้ยนกำลังฝึกฝนอย่างหนักในดินแดนปีศาจ ร่างกายนี้ก็ไม่อาจทนรับพลังของข้าได้ ใช้เวลาไม่นานก็จะแตกสลายไป อาศัยช่วงเวลานี้สังหารชนชั้นสูงของเผ่ามนุษย์กันเถอะ <laughs> หุบเหวปีศาจ นั่น คนพวกนี้ใจร้อนจริงๆ ถึงจะตามไปถึงเหวปีศาจก็ยังตามมาไม่ยอมปล่อย จูยวน เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก ยอมแพ้ข้าซะเถอะ ไม่เลว แบบนี้เจ้ายังมีศพที่สมบูรณ์ได้ <laughs> ทุกท่าน พวกท่านเป็นคนบังคับข้าเอง ข้าชูยินหนิง ตายก็ยังไม่ตกอยู่ในมือของพวกท่านหรอก ฮึบ ถ้าชูยวนอย่างข้าไม่ตายในหายนะครั้งนี้ วันหน้าข้าจะเอาคืนเป็นเท่าตัว เฮ้อ อะไรนะ กระโดดลงไปเหรอ ไม่นึกเลยว่าฉูยวนจะกล้าหาญถึงเพียงนี้ ยอมตายโดยไม่ยอมจำนน ข้าประเมินเขาต่ำไปจริงๆ ข้าชื่นชมเด็กคนนี้อยู่บ้างแล้ว แต่น่าเสียดายที่การตกลงไปในเหวปีศาจนั่นเป็นการตายอย่างไม่ต้องสงสัย ทุกท่านเรื่องนี้มันแปลกๆนะ พวกเจ้าอย่าลืมสิว่าฉูยวนเป็นลูกศิษย์ของใคร เขาเป็นศิษย์ที่ภาคภูมิใจอันดับหนึ่งของสำนักซวนเจี้ยน กล้าขาวเนื้อขาวของไปเฟยเซ ข้าว่าฉูจือเซียวไม่มีทางที่จะคิดสั้นและฆ่าตัวตายง่ายๆแบบนี้หรอก พวกเราเห็นเขากระโดดลงไปแล้วจะเป็นเรื่องหลอกลวงได้ยังไง ข้าก็คิดว่ามีบางอย่างผิดปกติ เท่าที่ข้ารู้จัก ฉูจือเซียว เขาเป็นคนประเภทที่ต่อสู้จนถึงสุดท้ายและไม่ยอมแพ้ ไม่มีทางที่คนอ่อนแออย่างเจ้าจะล้นหาที่ตายได้เอง ในเมื่อทุกคนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับฉูยวนที่กระโดดลงไปในเหวปีศาจงั้นพวกเราไปรอบนอกก่อนเถอะ ค้นหาหญ้าสลับวิญญาณไปด้วย แล้วคอยเฝ้ารอบๆเหวปีศาจนี้ไว้ ไม่รู้ว่าฉูยวนจะมีความลับอะไรอยู่ ก็ไม่สามารถอยู่ในหุบเหวแห่งแดนปีศาจได้นานเกินไปหรอกนะ ถ้าไม่ตายก็ต้องออกมาอยู่ดี เฮ้อ ในที่สุดก็หลอกคนพวกนั้นไปได้สักที เจ้านี่น่าสนใจดีนี่ <laughs> ใครเนี่ย แย่แล้ว มนพิษเหรอ เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เจ้าไม่ได้ถูกเจ้าสำนักจับตัวไว้แล้วหรอกเหรอ เออ เออ เฮ้อ ตกลงไปแบบนี้ต้องตายแน่ๆ ต้องหาทางรอด ฮึ เฟิ่งเซียว เฟิ่งเซียว เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน เฟิ่งเซียว นี่มัน เฮ้อ บ้าไปแล้วแน่ๆ ที่นี่ก็คือหุบเหวแห่งแดนปีศาจงั้นล่ะ สมกับเป็นสถานที่ปราบปรามสัตว์ปีศาจ มีมีดสั้นมากมาย ศพสัตว์ปีศาจมากมายด้วยเช่นกัน ที่นี่ดูแปลกๆนะ ต้องหาที่หลบซ่อนซะก่อน มนต์สะกดจิตเมื่อกี้ก็ดูแปลกๆ มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ และระดับการฝึกฝนของฉางจูนั้นสูงกว่าโจซินลุยและคนอื่นๆมาก เฮ้ย <laughs> เด็กคนนี้ เฟิ่งเซียว เฟิ่งเซียว เฮ้อ <laughs> สลาย เฮ้อ ค่ายกลกระบี่เซียนที่พังทลายลงมาเหลือพลังเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ข้าพวกเผ่าปีศาจอย่างข้ามาตั้งหลายปีในที่สุดก็ใกล้จะใช้พลังหมดแล้วสินะ แต่ว่า เจ้านั่นค่อนข้างโชคดีที่ค่ายกลกระบี่เซียนไม่โจมตีเขา ขับไล่เขาไปที่สถานที่แห่งความวุ่นวาย รับทราบ หุบเหวแห่งดินแดนปีศาจมองจากข้างนอกกว้างใหญ่โตมาก แต่ถ้าฉันอยู่ในนั้น ฉันถึงจะรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่และความแข็งแกร่งของมันได้ ไม่อยากจะเชื่อ ว่าที่แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยหลินเจียนเซียน ฮะ เสียงอะไรนะ เออเออนี่ นี่มัน